ครับสวัสดีครับพบกับช่อง PJ Family นะครับวันนี้เราจะพามาเที่ยวเป๋าตุงฟาร์มนะครับจังหวัดนครสวรรค์อำเภอตากฟ้านะครับมีคาเฟ่มีร้านอาหารมีสวนดอกไม้มีมุมพักผ่อนมีห้องน้ำ นะครับ ค่าเข้าชมท่านละ20 บาทนะครับ ทางด้านซ้าย มันก็จะมี ร้านอาหารนะครับ ข้างทางท่านชอบสินค้าอะไรก็ลองหาซื้อได้ ที่สำคัญก็คือมีข้าวโพดปิ้งด้วยนะครับ คนขายก็ใจดีนะครับ มีของฝากของที่ระลึก ทางด้านนี้นะครับก็มีเมนูอมตะเป็นร้านคาเฟ่นะครับร้านคาเฟ่ก็น่ารักเชียวนะครับ มีหมีภูนะครับคอยต้อนรับ มีละมุมให้ถ่ายรูปค่อนข้างจะเยอะนะครับ นี่ก็ มุมสวยๆเมนูอมตะนะครับกะเพราหมูกะเพราไก่พิซซ่านักเก็ตเฟรนช์ฟรายไข่กระทะนะครับ เข้าไปดูดอกไม้ในฟาร์ม เป๋าตุงฟาร์มนะครับ เข้ามาแล้วก็ตื่นตาตื่นใจนะครับโอ้โหค่อนข้างจะ มี ความงดงามในเรื่องของสีสันของดอกไม้นะครับ รวมทั้งสถานที่ถ่ายรูป ค่อนข้างหลากหลายวันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเริ่มทยอยมาเที่ยวนะครับดอกไม้เริ่มจะออกแล้วนะครับ เราจะนำชมต่อนะครับ ครับหลังจากที่เราเดินขึ้นมาที่สะพานไม้นะครับ ด้านซ้ายก็เป็นดอก เกสรสีม่วงนะครับคล้ายๆดอกบาน โหระพาบ้านเรานะครับ ทางด้านนู้นนะครับก็มี ตุ๊กตา กระต่ายนะครับให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูป แล้วก็ดอกหงอนไก่นะครับสีสันสดใสสีแดงนะครับ มีศาลาให้พักผ่อนด้วยนะครับท่ามกลางดอกไม้ บรรยากาศ สบายๆครับอยู่ใกล้ ชายเขานะครับ เอาส่วนด้านขวานะครับด้านขวาก็จะมี ดอกหงอนไก่สีแดง ดอกบานไม่รู้โรยก็มีนะครับ สีชมพู แล้วก็ดอก สารพัดดอกมีมาดูเยอะแยะเลยครับก็มาดูครับสวยงาม น่าถ่ายรูปท่านใดไม่ติดภารกิจก็น่าเชิญชวนนะครับมาเที่ยวที่นี่ได้เลย ครับสำหรับ เป๋าตุงฟาร์มนะครับ ด้านในก็จะมีแปลง ดอกทานตะวันนะครับ ค่อนข้างจะปลูกเยอะนะครับ คิดว่าน่าจะเอาเมล็ดนะครับตอนนี้เริ่มจะออกดอกแล้วนะครับสำหรับ2แปลงนี้ ส่วนที่เหลือ ไม่ไกลจากถนนใหญ่นะครับ ติดถนนใหญ่เลยนะครับ มีปั๊มปต พีทีนะครับอยู่ด้านหน้าตอนนี้ วันที่ 12 ธันวาคม 2568 นะครับ บางดอกเริ่มจะ ออกบานแล้วนะครับ บางดอกก็ยังไม่บานนะครับ ก็รออีกสักครู่ท่านที่มานะครับ ผ่านไปอีกประมาณสัก2อาทิตย์น่าจะสวยงามมากๆเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับของไร่ เป๋าตุงฟาร์มนะครับ ก็มีบ้านหลังน้อย คนสามารถขึ้นไปถ่ายรูปบนหลังคาได้นะครับ มีกังหันลมด้วยนะครับ ครับที่ เป๋าตุงฟาร์มนะครับหรือฟาร์มเป๋าตุงนะครับ ที่ อำเภอตากฟ้านะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีกล้วยหอมนะครับ ให้ นักท่องเที่ยวได้ดูแลนะครับ หรือถ้าผลผลิตแก่ก็จะมีจำหน่ายด้วยนะครับ ครับและทางเดินไปชม ไร่ทานตะวันนะครับ ก็จะมีบวบ ซึ่งเป็นพืชพื้นบ้านของเรานะครับ มีมาโชว์ด้วยนะครับ ลูกใหญ่มากนะครับ เข้ามาทางขวานะครับ ก็จะมีร้านกาแฟมุม สำหรับนักท่องเที่ยวมุมพักผ่อนชิลๆนะครับ เข้ามาแล้วก็เริ่มตื่นตาตื่นใจกับบรรยากาศนะครับ มีนักท่องเที่ยวทยอยมาเที่ยวนะครับ เป๋าตุงฟาร์มก่อนจะเข้านะครับ ทางด้านซ้ายก็มีมุมให้เราถ่ายรูปห้างจะเยอะนะครับ มีดอกไม้สวยสดงดงาม มีป้ายบอกว่าสุขานะครับ ห้องน้ำ สำหรับผู้ที่มาเที่ยวมี มุมเด็กๆนะครับ มีซันตาคลอสต้นคริสต์มาส มี ต้นตะบองเพชรนะครับ ให้จำหน่ายและบริการด้วยนะครับ